ต่อไปเป็นโมโตที่สองนะครับ โมโตที่สองกำลังครับกำลังอยู่ที่สตาร์ทอยู่ตอนนี้ อ๋อมาแล้วครับอาโอ้โห อันนี้กำลัง warm หน้าน้ำมันอยู่ครับ เอ้ามีแดกมาครับมีแดกมาเสริมครับมีแดกมาเสริมเหลืองแดงไม่ยอมครับเหลืองแดง เหลืองไปแล้วแดงไปแล้วแดงเอ้ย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  โอ้ย โอ้โหไม่ยอมกันเลยครับทุ่นไม่ได้เล่นทางตรงกันแล้วอ้าวสวัสดีครับผม <laughs> โอ้โบตัวแรกหายไปไหนครับ คุณใจคุณใจหลุด <laughs> ใจหลุดครับ
ล็อกแม่งแบบนี้เลย
<laughs> อยู่ล่ะ ด้วย โอ้โหมาแล้วครับเหลืองมาแล้ว ฮะ ดังอะไรกัน ว้าว หุย ฮะ ดังแล้วเหรอ เอาแล้วทีแรกวิ่งรอบแรกๆดับปะล่ะ เหรอ น้ำมันน่าจะลงไม่ทันหรอมั้ง เอ้ยถูกแล้ว อาจจะกองตันไม่เป็นไร